สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้าสวนเหมือนเดิมครับ ก็มาทำเกษตรนะครับ เกษตรตามใจฉันนะครับ วันนี้ก็จะลงทุเรียนนะครับ อีกสองต้นนะครับ การตอนนี้ก็คือการเตรียมดินเตรียมหลุมนะครับ ก็จะทำการโรยปูนขาวให้ทั่วก่อนนะครับ ก็ไม่มีสูตรอะไรครับ ก็ทำตามใจของตัวเองนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ทำการโรยปุ๋ยคอกครับผม แล้วก็ทำการพรวนดินนะครับ เพื่อที่จะทำหลุมของเขานะครับ ทำโคกซาลาเปานะครับ ก็จะปลูกแบบโคกนะครับ แบบกองดินขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพื่อที่น้ำจะได้ไม่ขังมากนะครับ เวลาฝนตกนะครับ ก็จะทำการปลูกลงหลุมทั้งสองต้นนะครับ ในหลุมเดียวนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการแกะถุงนะครับ เพื่อนำลงหลุมนะครับ เราก็จะทำการเช็ครากขดนะครับ แต่ดีหน่อยนะครับ ทุเรียนช่วงนี้ก็เป็นทุเรียนใหม่นะครับ เป็นกิ่งพันธุ์ใหม่นะครับ ยังไม่ทันได้มีรากขดนะครับ ก็ทำการนำลงหลุมเลยครับ ก็จัดทรงจัดอะไรนะครับ หันด้านหลังใบไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ปรับสภาพหลุมให้พอเหมาะนะครับ ไม่ให้ลึกมากนะครับ เวลากบหน้าดินก็จะทำให้ไม่ต้องกบกบไอตัวต้นพันธุ์เยอะนะครับ ต้นต่อไปก็ทำเหมือนต้นแรกนะครับ ก็เช็ครากเช็คอะไรนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็นำลงหลุมได้เลยครับ ที่ลงสองต้นก็เพราะว่านะครับ ต้นหนึ่งจะใช้ทำเป็นรากเสริมนะครับ ว่าจะลองดูครับ ไม่รู้จะได้ผลไหมนะครับ ตอนนี้ก็ลงหลุมแล้วสองหลุมก็ทำการกบหน้าดินครับ เกลี่ยหน้าดินให้มันพอประมาณนะครับ ให้เท่าของถุงพันธุ์เดิมนะครับ ถุงที่เพาะพันธุ์นะครับ กบให้พอดีนะครับ ไม่ต้องทำให้แน่นมากนะครับ จากนั้นผมก็จะโรยปูนขาวอีกรอบนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวครับ รอดคือกำไรนะครับ ตายคือประสบการณ์ครับ จากนั้นก็ทำการรดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ดินก็จะค่อยๆยุบลงไปก็คอยกบอีกทีนึงนะครับ ไม่ต้องกบเยอะมากนะครับ เพื่อที่รากเขาจะได้หายใจสะดวกนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็จะนำปุ๋ยคอกมาโรยอีกรอบนะครับ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ โรยรอบๆนะครับ ไม่ได้โดนโคนต้นนะครับ โรยพอประมาณครับ จากนั้นก็นำฟางนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ เพื่อมากบหน้าดินครับ เพื่อรักษาความชื้นในดินนะครับ เพื่อไม่ให้หน้าดินแห้งนะครับ ก็ทำการกบรอบๆโคนต้นนะครับ นี่นะครับ หลังเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็คือทำหลักนะครับ เพื่อพยุงกิ่งพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะมีการล้อมรั้วนะครับ ใช้ผ้าสแลนบังแดดนะครับ ทำไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ผมจะทำนะครับ แล้วก็ใส่ระบบน้ำด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมือใหม่นะครับ ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับผม แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกยอดวิว ทุกกำลังใจนะครับ ที่ส่งมาให้กันครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม